สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เป็นการรีวิว Tripod Power Bank Grip ซึ่งเป็นยี่ห้อของ Ulanzi รุ่น บี จี สี่ ทางร้านได้แถม อะแดปเตอร์สำหรับใช้กับกล้อง Action Cam มาด้วยครับ จะมีลักษณะเป็นเช่นไรไปชมกันครับ แกะกล่องมาแล้วอุปกรณ์ที่มีอยู่ด้านใน ชิ้นแรก เป็นคู่มือ ชิ้นต่อไปเป็น สายเคเบิลซึ่งเป็น ยู เอส บี เอ และอีกปลายอีกด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี เรามาดูพระเอกของเราครับ นี่คือ บี จี สี่ ครับ ต่อไปมาดูลักษณะของ บี จี สี่ เปรียบเทียบกับ Machete ของ GoPro มีขนาด ที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ วัสดุทำจากอลูมิเนียมอลลอย ด้านล่างบริเวณด้านล่างจะเป็นพลาสติกนะครับ จะเป็น tripod สามขา มาวางบริเวณที่ขาก็จะมี เป็นปุ่มยางนะครับ เมื่อวางแล้วจะ ไม่รูดครับด้านบนจะเป็นสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้ว บริเวณด้านหน้าจะเป็นไฟแสดงสถานะ พอร์ตการเชื่อมต่อ พอร์ต ยู เอส บี ซี จะเป็นพอร์ตสำหรับชาร์จไฟเข้าตัว Ulanzi และสามารถ ต่อชาร์จกับอุปกรณ์ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับช่องนี้เป็น ยู เอส บี เอ เพื่อนำไปชาร์จกับอุปกรณ์ได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูนะครับกับสาย ยู เอส บี ที่ให้มา ก็จะเป็นการทดสอบอุปกรณ์ไปด้วยเช่นเดียวกันครับ ผมจะใช้ powerbank นะครับ ในการชาร์จ Ulanzi จะเสียบครับ สามารถใช้การได้ครับ ไฟแสดงสถานะจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ดวงนะครับแต่ตอนนี้ มีแค่หนึ่งดวงแสดงว่าแบตเตอรี่ภายใน ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ให้ได้สักครึ่งหนึ่งเดี๋ยวกลับมารีวิวต่อครับต่อไปจะทดสอบชาร์จจากช่อง ยู เอส บี ซี ครับ ใช้สายชาร์จของ iPhone ครับ เชื่อมต่อชาร์จกับ iPhone ชาร์จได้ครับท่านผู้ชม ต่อไปจะเป็นการทดสอบการชาร์จกับ GoPro ด้านของ GoPro ให้ทำการเปิดฝาของ GoPro ครับ ไฟสีแดงขึ้นนะครับแสดงว่าอุปกรณ์ชาร์จได้ แต่เราต้องเปิดไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่อยากเปิดไว้อย่างนี้สามารถหาเลือกซื้อ ulanzi จี แปด ต่อไปเป็นการติดตั้งกล้องกับ Power Hand Grip ในการติดตั้งกล้องนะครับ ซึ่งทางร้านได้แถมอะแดปเตอร์ที่ใช้สำหรับกล้อง Action Cam เสียบชาร์จครับ และทำการเปิดเครื่อง จากนั้นกดอัดวิดีโอหรือว่าจะถ่ายรูปหรือว่าจะตั้งแบบ timelapse ก็สามารถทำได้ครับ ถ้าเกิดว่าใช้อัดวิดีโอเป็นเวลานานๆครับ จะทำให้ GoPro นะครับ จะมีความร้อนสูงขึ้น ดังนั้นจะมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือในการถอดแบตเตอรี่ของ GoPro ออกครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเสียบในขณะที่มีแบตของ GoPro นะด้านบนนะครับ ก็จะขึ้นในเป็นสถานะของการชาร์จของแบตเตอรี่ของ GoPro ไปด้วยครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบถอดแบตเตอรี่ของ GoPro ออกนะครับ ผมปิดเครื่องก่อนครับเมื่อเสียบสายชาร์จจะมีไฟกระพริบที่ GoPro นะครับ ลองทำการเปิดเครื่องครับ GoPro สามารถเปิดได้ครับ แต่ดูที่แบตเตอรี่ GoPro แจ้งว่า GoPro ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เราก็สามารถกดบันทึกกดถ่ายได้ตามปกติครับ ก็จนกว่าแบตเตอรี่ของ Power Bank Grip จะหมดสามารถถ่ายได้ยาวๆครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะใช้กับโทรศัพท์นะครับ สามารถใช้คลิปหนีบโทรศัพท์นะครับ ใช้ได้เช่นเดียวกันครับแต่ในกรณีนี้ถ้าใช้คลิปหนีบในการบล็อกจะปรับองศาของโทรศัพท์ไม่ได้ครับ ดังนั้นจึงต้องมีหัวบอลในการปรับองศาของ โทรศัพท์ สามารถปรับองศา ของ โทรศัพท์ได้ นำมาติดตั้ง จากนั้นก็ทำการชาร์จ สำหรับสายชาร์จของ ยู เอส บี ซี to Lightning แนะนำว่าให้ท่านผู้ชมนะครับหาหาซื้อเส้นใหม่ที่มันสั้นกว่านี้นะครับเพื่อความคล่องตัวในการใช้งาน นะครับลักษณะจะเป็นเช่นนี้ครับเราสามารถ วอล์กได้นะครับ เป็นเช่นนี้ครับ ต่อไปครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการใช้ GoPro ในการ vlog เดินถ่ายนะครับและต้องการติดตั้งไมค์เสริมเพื่อต้องการเสียงที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น สามารถประกอบกับชุด GoPro Media Mod ได้ครับ ในการดึง สไลด์ ตัวเครื่อง จะสาธิตในลักษณะของการไม่ไม่ใส่แบตของ GoPro ครับ เป็นขวา ประกอบ อะแดปเตอร์ ประกอบ GoPro ประกอบสายชาร์จ หลังจากนั้นทำการต่อไมค์ครับ ครับท่านผู้ชมครับเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมก็จะได้ เซตที่สำหรับไว้วอล์กหรือว่าตั้งถ่ายเป็นที่เรียบร้อยครับ ดูไม่เกะกะครับ สวยงามขนาด พอดีครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ